ชัยชนะของธุรกิจสูตร สอง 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 นี่สูตรใหม่ล่าสุด สูตร สอง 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 ชัยชนะของธุรกิจขนาดเล็กสูตร สอง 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 เป็นยังไงฮะสองตัวแรกเนี่ยย่อมาจากคำว่าอย่าขายของเป็นคนแรก แต่จงขายของเป็นกลุ่มที่สอง อย่าขายของเป็นกลุ่มแรก เราจำยุคเอ่อ เอ็น เอฟ ที ได้ไหม คือแต่ก่อนเนี่ยมันมี Bitcoin มันมี DeFi แล้วมันก็มี เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที ยุคนั้นเนี่ยมันดังมากในกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆ คือเวลาผมพูดว่าอย่าขายของเป็นคนกลุ่มแรกหมายความว่างี้ฮะ คือเวลาคุณทำอะไรเป็นคนกลุ่มแรกเนี่ย คุณจะเป็นประชากรขนาด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศไทย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่างี้ สมมุติว่ามันมี หนึ่งร้อย คนนะ เออ ประชากรไทยมี หนึ่งร้อย คน มีอยู่ สอง คน สองจุดห้า คนเนี่ยที่จะรู้ข่าวก่อนเสมอ แล้วก็จะพยายามขายของที่คนแค่ สองจุดห้า คนนะรู้จัก ข้อดีมันคือถ้าเกิดว่าของชิ้นนั้นเราขาย แล้วมันปังปุริเย่ใช่ป่ะ เราก็จะรวยเป็นคนแรกๆ แต่ประเด็นคือโอกาสที่มันจะไม่ปัง ไม่ปังเนี่ยมีเยอะมาก อย่างเช่น เขากินขนมปังกันเนี่ย เขากินขนมปังขาวๆ เขากินขนมปังโฮลวีต เขากินขนมปังโฮเกน เขากินขนมปังธัญพืช แต่คุณดันไปกินขนมปังชนิดใหม่ อย่าง อย่างเช่นขนมปังอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีใครรู้จักมาก่อนในโลกเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ขนมปังของคุณมันจะฮิตอ่ะ มันก็เหมือนคุณโชคดีแล้วถูกหวยอ่ะ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ เออ มันเป็นไปได้แบบยากเว่อร์ๆอ่ะ สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่าอย่าเป็นคน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออย่าเป็นคนกลุ่ม innovator เพราะโอกาสที่จะรวยเนี่ยมัน มันยาก แต่ให้เลือกเป็นคนกลุ่มที่สอง คือถ้าคนกลุ่มแรกเขารวยกันไปแล้วเนี่ย อย่างเช่น เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันพิสูจน์แล้วว่ามัน มันดีจริง ขนมปังที่มันแปลกๆ มันพิสูจน์แล้วว่ามันดีจริง คุณค่อยมากินก็ได้ เหมือนเนื้อวัว เนื้อวัวไดเอทอะ ถ้าการไดเอทเนี่ย มันพิสูจน์แล้วว่าคนส่วนใหญ่ชอบจริงๆ คุณค่อยมาขายตู้ไดเอท มันก็ไม่ ไม่ ไม่เสียหายถูกปะ นี่คือสองแรก สองที่สองก็คือว่าให้โฟกัสกลุ่มเฉพาะทาง คำว่าโฟกัสกลุ่มเฉพาะทางอย่างเช่น อย่างผมพูดถึงเนื้อวัวไดเอทละกัน อย่างเช่นคนชอบกินเนื้อไดเอทถูกป่ะ คุณอย่าไปขายเนื้อไดเอท เพราะว่าเนื้อไดเอทเนี่ย เวลาคนมันชอบกินเนี่ย แล้วคุณไปขายเนื้อไดเอทเนี่ย เท่ากับคุณมีคู่แข่งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจนะ แต่จงเป็นคู่แข่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหมายความว่าคนส่วนใหญ่ชอบกินเนื้อไดเอท ฉะนั้นคนขายเนื้อไดเอทก็จะเยอะมาก ฉะนั้นคุณก็มาขายตู้ไดเอทดีกว่า เข้าใจไหม หลักการเดียวกันอย่างเช่น คุณถามคนร้อยคนที่ขี่มอไซค์รู้จัก Honda Wave ไหม เออ ทุกคนรู้จักหมด ถูกป่ะ อย่าไปขายมอไซค์ Honda Wave โอกาสที่จะรวยอ่ะมันยาก แต่ให้ขายอะไหล่ Honda Wave คือผมกำลังบอกว่างี้ฮะ ในกลุ่มคนที่ขี่มอไซค์ Honda Wave ร้อยคนอ่ะ มันก็ต้องมีมอไซค์เสียบ้างถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ support อะไหล่ แทนที่คุณจะ support มอไซค์ แบบเนี้ยโอกาสที่คุณจะรอดเนี่ยก็สูงมากๆ คืออยากให้ขายของที่มันเป็นเฉพาะทาง อย่างเช่น ถ้าทุกคนเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับมอไซค์หมด คุณก็มาขายบิ๊กไบค์ ซึ่งเป็นกลุ่มคน ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุกคนขับบิ๊กไบค์หมด คุณก็มาขาย Harley Davidson ซึ่งเป็นกลุ่มคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุกคนขาย Harley Davidson หมด คุณก็มาขายมอไซค์โบราณ มอไซค์ของเก่า ซึ่งเป็นกลุ่มคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสองที่สองเนี่ยมันก็จำเป็น เอาใหม่นะ สูตร สอง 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 สองแรกก็คืออย่าเป็นคนแรก ต้องเป็นกลุ่มที่สอง สองที่สองก็คืออย่าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นกลุ่มเฉพาะทางคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสองที่เป็นสองสุดท้ายเนี่ยคือกำไรเนี่ยควรจะเกิน สองพัน บาทต่อออเดอร์ ถ้ากำไรเนี่ยมันต่ำกว่า สองพัน บาทต่อออเดอร์เนี่ยโอกาสจะรอดเนี่ยโอ้โหมันมันแทบไม่มีเลยฮะ มันแทบจะเรียกว่าเป็นลมล้มแล้วตื่น ก็ยังไม่รอดเลยอย่างเงี้ย สูตรเนี้ยสูตร สอง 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 เนี่ยเป็นสูตรที่ผมใช้สอนมาตลอดที่ทุ่งคุตลอด สิบเก้า ปีเต็ม แล้วปรากฏว่ามันผลลัพธ์มันก็ดีมากนะ นักเรียนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จไปจากสูตรที่ผมสอนนี่แหละ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีมีเวลาเนี่ยผมก็อยากให้มาเรียนที่ทุ่งคุ ให้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพยายามจะสอนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จจากความสามารถตัวเองที่มันมีอยู่แล้ว แต่มันเหมือนกับมาปลุกให้มันตื่นจากการเรียนที่ทุ่งคุนี่แหละ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน แล้วมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาได้ เดี๋ยวผมตอบทุกคำถาม ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ